คุณมีอาการปวดบริเวณระหว่างทวารหนักและถุงอัณฑะปัสสาวะบ่อยท้องเสียหรือท้องผูกหรือความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณแย่ลงเนื่องจากปัญหาต่อมลูกหมากหรือไม่ คุณได้ลองวิธีการรักษาหลายวิธีแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลใช่ไหมแล้วฉันจะบอกคุณสิ่งหนึ่งฉันจะช่วยคุณ สวัสดีฉันชื่อแดเนียลและทุกๆวันฉันพบเห็นคนไข้ที่เผชิญกับความท้าทายเหล่านี้เช่นเดียวกับคุณฉันรู้ว่าคุณกำลังประสบอะไรอยู่ฉันขอเชิญคุณติดตามฉันจนจบวิดีโอนี้เพราะฉันมีข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับแรดดำและการแจ้งเตือนสำคัญสองข้อที่คุณไม่ควรละเลยสุขภาพและเงินของคุณอยู่ในความเสี่ยง สิ่งแรกที่คุณควรทราบเกี่ยวกับ Black Rhino ก็คือมีจำหน่ายเฉพาะในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นเพื่อช่วยคุณฉันได้ใส่ลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อของจากเว็บไซต์ปลอมและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ บอกลาปัญหาต่อมลูกหมากและเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศที่มีชีวิตชีวากับ Black Rhino สูตรพิเศษ ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ทำหน้าที่เสมือนเทอร์โบสำหรับสุขภาพของผู้ชายบรรเทาอาการบวมและอักเสบของต่อมลูกหมากบอกลาอาการปัสสาวะเล็ดและปัสสาวะบ่อยและสัมผัสกับการไหลของปัสสาวะที่แรงและสม่ำเสมอสัมผัสพลังของงอต่อมลูกหมากที่แข็งแรงซึ่งสะท้อนออกมาผ่านสมรรถภาพทางเพศที่สูงด้วยการแข็งตัวที่แข็งแรงอารมณ์ทางเพศที่สูงและความสุขอันเข้มข้น Black Rhino ช่วยให้คุณควบคุมตัวเองและคืนความมั่นใจและความเป็น อยู่ที่ดีที่คุณสมควรได้รับ Black Rhino เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีที่สุดในโลกและเนื่องจากมีส่วนผสมจากธรรมชาติจึงไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นหากคุณมีอาการปวดบริเวณระหว่างทวารหนักกับถุงอัณฑะปวดปัสสาวะบ่อยท้องเสียหรือท้องผูก ไม่สนใจเรื่องเพศปัสสาวะหรือหลังลำบากและเจ็บปวดแข็งตัวได้น้อยมีเลือดในปัสสาวะและน้ำอสุจิหรือเจ็บปวดและไม่สบายที่องคชาตหรืออัณฑะ วิธีแก้ปัญหานั้นง่ายมากเพียงแค่รับประทานวันละสองแคปซูลครั้งละหนึ่งแคปซูล พร้อมอาหารเช้า และอีกหนึ่งแคปซูลพร้อมอาหารเย็นและในไม่ช้าต่อมลูกหมากก็จะฟื้นฟูทำให้การปัสสาวะเป็นปกติกำจัดอาการปวดท้องเพิ่มความต้องการทางเพศกำจัดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศปรับปรุงการสร้างสเปิร์มและการเจริญพันธุ์ในที่สุดคุณก็จะมีคุณภาพชีวิตที่คุณปรารถนามาตลอด แต่ต้องระวังให้มากมีเพียง Black ที่จะให้ผลประโยชน์ทั้งหมดเหล่านี้ได้ความต้องการผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ที่สูงทำให้มีผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบจำนวนมากแต่ Black Rhino ของแท้มีจำหน่ายเฉพาะในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นผลิตภัณฑ์ปลอมไม่เพียงแต่ไม่มีประสิทธิภาพและทำให้คุณสูญเสียเงินเท่านั้นแต่ยังเสี่ยงต่อสุขภาพของคุณอีกด้วยเพื่อช่วยคุณฉันจึงได้ใส่ลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้วิธีนี้จะทำให้คุณแน่ใจว่า จะได้รับผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมโดยการคลิกลิงก์ในความคิดเอ เห็นคุณจะถูกส่งต่อไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและคุณสามารถสั่งซื้อได้เพียงกรอกข้อมูลชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณในช่องและรอรับสายจากตัวแทน โปรดระวังเนื่องจากหมายเลขนี้อาจปรากฏเป็นหมายเลขที่ไม่รู้จักหากคุณไม่รับสายคำสั่งซื้อของคุณจะไม่ได้รับการดำเนินการ ดังนั้นโปรดจำไว้และเมื่อโทรศัพท์ดังให้รับสาย หรือตัวแทนที่จะตัดสินใจร่วมกับคุณเกี่ยวกับปริมาณการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จะมาถึงบ้านของคุณภายในไม่กี่วัน และคุณจะชำระเงินเมื่อได้รับผลิตภัณฑ์เท่านั้น หากคุณยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือไม่ Black Rhino เสนอการรับประกันคืนเงินภายใน สามสิบ วันหากคุณไม่ชอบผลิตภัณฑ์ด้วยเหตุผลใดก็ตามคุณสามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนลูกค้าเพื่อขอรับเงินคืนเต็มจำนวน แต่รีบหน่อยนะคะคนทั่วโลกหลายพัน คนกำลังค้นพบผลลัพธ์อันน่าทึ่งของ Black Rhino และสั่งซื้อมากถึง สาม ชิ้นในครั้งเดียว เพื่อรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ Black Rhino จึงผลิตออกมาเพียง สองพัน ชิ้นต่อปี ซึ่งหมายความว่าคุณอาจหมดสต็อกได้ดังนั้น รีบซื้อก่อนที่สินค้าจะหมดโปรดทราบว่าผลิตภัณฑ์นี้จำหน่ายเฉพาะในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น และลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการอยู่ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณขอให้พระเจ้าคุ้มครองพบกันใหม่เร็วๆนี้